Hmm? Where the hen?
โกโก้
Where the hen? Coco.
What they looking?
<laughs> Where is it?
หาอย่างดมหาอย่างโกโก้ <laughs> โอ้ยพอลูกหยอกกัน คนกับหมา สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะทุกคนขณะนี้สี่โมงแลงกว่าๆแล้วเนาะค่ะเนาะ What time now honey?
Four thirty.
อืมสี่โมงครึ่งแล้ว ทีมงานช่างเพิ่นกลับแล้วค่ะทุกคน มาเบิงเล้าใส่ข้าวเป็นจังไดฉาบข้างนอกข้างในแล้วหมดบ่ Inside they finish all or not?
Yes.
ฉาบข้างนอกข้างในเสร็จแล้ว มื้ออื่นเพิ่นหยุดหนึ่งมื้อค่ะทุกคนค่ะบ่ได้มา หยุดหนึ่งวันหน้าตาเรายายเพ็ญมื้อนี้ยายเพ็ญกับคุณทิมไปซื้อสีเนาะค่ะเนาะสีได้แล้วเรียบร้อย สีคือกันกับตัวบ้านล่ะค่ะทุกคนฉาบแล้วดูซิข้างในเป็นยังไง คุณทิมยางเบอร์เลย <laughs> เบอร์จังไดวะติเราซื้อ เราซื้อโซลาร์เซลล์เอามาติดใส่เราค่ะทุกคนอย่าเป็นไรอย่างหัวอยู่ดิ <laughs> แล้วบอกว่าห้องมันมืด ต้องมีไฟว่าสั่นว่า ซื้อโซลาร์เซลล์มาทุกคน <laughs> สิติดข้างในนี่ว่าสั่นนี่เนาะค่ะเนาะด้านในนะเพิ่นพึ่งแล้วเมื่อกี้เลยช่างพึ่งกลับไปสามด้านเนี่ยก็เป็นหมองระบายเนาะค่ะเนาะให้อากาศเข้าบ่ให้ข้างในมันอับเจ้าคุณทิมขนนี่ค่ะทุกคนขนดินขนดินมาใส่นี่ใส่ด้านหลังก็ด้านข้างๆนี่แล้วว่าเราทำงานอย่างหนักเลยมื้อเช้านี่เมื่อยเมื่อยเอเล่เลยเราขนดินสิบสองรถรถยู่ไหมคะทุกคนรถยู่สิบสองรถว่าสั่นนะ In the morning you work hard เนาะ exercise good exercise คุณทิม
Yeah.
อืม Not สวัสดี เอฟ ซี
Where'd it go? Hello, everyone.
ฮัลโหลคุณทิม โกโก้โซดาเอามาสวัสดี เอฟ ซี ลูก สวัสดี เอฟ ซี โอ้ยโกโก้โซดา อืม เห็นพอไปใส่บ่ได้ดอกนี่ น้ำก้นค่ะทุกคนค่ะหมานี่ น้ำก้นดีค่ะขนาด
No, I should work on getting down there
อย่า
on wall.
อ๋อโอเค
That's all soft.
เราเอาดินข้างกำแพงเนาะค่ะเนาะ เอาดินข้างกำแพง มาใส่ ด้านนี่ มองมันลุบๆ บรรยากาศมื้อนี้เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดค่ะทุกคน เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบด สร้างกลับไปแล้วเพิ่นก็สิมายืน ยืนสำรวจเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สีนี่ยายเพ็ญถ่ายรูปไปค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญถ่ายเอารูปอ่าสีโรงรถหลังพุ่นไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เอ่อ มันเป็นสีเดียวกัน แต่ว่าอันนั้นน่ะเฮาเฮ็ดหลังหลังบ้านเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญว่าสีบ้านมันคือสิจืดจางแน่แล้วยายเพ็ญก็เลยถ่ายเอาพุ่นลงรถพุ่นไป เอาไปเทียบเอาไหมคะทุกคนค่ะ ก็เจ้าก็ ผสมให้เนาะค่ะเนาะ สี เนี่ย สีไปเทียบเอาเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าสิพอบ่เนาะค่ะเนาะ จากโกบอน มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศตอนเย็น What honey?
Nothing, talk again.
Sure?
Yeah, you talk again.
<laughs> No have secret?
No.
No? <laughs> แต่ว่าหินกับทรายบ่พอดอกค่ะทุกคนเหลือพื้นเนาะค่ะเนาะ ฉาบยังเรียบร้อยแล้วก็สิเหลือเทพื้น อ่า เทพื้น เบิ่งแล้วหินกับทรายนี่อาจจะบ่พอ I think not not enough เนาะ
No, there's enough.
Enough, yeah, okay.
Yeah, you got, you know everything.
Okay, if enough, okay, no problem.
ฉันลืมไปว่าเธอรู้ทุกอย่างว่าซั่นว่าเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นว่าพอเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญว่าบ่อาจจะบ่พอ <laughs> เราบ่ค่อยจะพอใจ <laughs> ยายเพ็ญว่าบ่พอเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ยลมวีวีอยู่มาหอดมุมนี่ In here have wind honey Over there no wind wind come this way อืมลมมาทางพี่ มาแต่ทางตะเวนออกพี่ ยืนตรงนั้นบ่มีลมเพราะว่าเฮียนบังเนาะค่ะเนาะ กลัวแม่ยายเพ็ญอยู่สวนบ่ ว่าสิไปหดผัก สวยแม่เนาะค่ะเนาะ ลังเทียก็มีแดดลังเทียก็บ่มีแดดเด้ค่ะทุกคน มื้อนี่ บางเทียก็คือจังเป็นเย็นๆหนาวๆเอาบางเทียก็เป็นร้อนๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าที่แน่เขาเจ้าเริ่มเกี่ยวข้าวกันหลายแล้วค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญน่ะ ไปตลาดเนาะค่ะเนาะเห็นเกี่ยวหลายเลย เขาเพิ่นแก่ สงสัยสิเป็นมะลิดอเนาะค่ะเนาะ โกโก้ คุณทีมเพิ่น ร่างกายเพิ่นอันนี้ค่ะทุกคนค่ะบอกว่าบ่ให้เฮ็ดก็เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ไปตัดกิ่ง อ่างาบักม่วงก็ตกใส่เจ้าของ ขาก็เจ็บก็ซ้ำบ่ทันได้เซาดีอีหยังเลยค่ะทุกคน ยายเพ็ญก็ซื้อยามาให้กินเนาะค่ะเนาะ ที่นี่ ยาที่เพิ่นเคยเคยเคยกินค่ะทุกคนค่ะ ยาแก้ปวดเนาะค่ะเนาะ ซื้อยามาให้บ่ทันว่าได้เซาดีมื้อนี้ก็เข็นดิน สิบสองรถ อืม เข็นดินสิบสองรถ บอกว่าบ่ให้เฮ็ดก็เฮ็ด ฉันออกกำลังกายว่าซั่นว่า กวดอิหยังอีกบุนั่น จะไปกวดอิหยังอีกบุ บ่อยู่ซื่อๆดอก งา ต้นเฟียงฟ้ากับงาบักม่วงเนาะค่ะเนาะ ที่เราตัดลง แล้วก็ไปตัด ไปทอนๆกันไว้ข้างๆค่ะทุกคนพุ่น ทอนๆกัน แล้วก็เอา อะไรที่มันเป็นท่อนใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาไปกองไว้ เอาไว้ถ้าให้แม่เฒ่าเป็นฟืน น้องชายเข็นไปแล้วรอบนึงแล้วค่ะทุกคน นี่ส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ย นี่งาหมกม่วงหมดเด้นี่ แล้วก็ทอนไว้ แยกไว้ เอาไว้ให้แม่เฒ่า ซุ่มเอาไว้ถ้าเผากับเผาเนาะค่ะเนาะ ตัดแน่สุดต้นแล้วค่ะ เพราะว่ามันหนา มันบ่ได้รับแสงแดด มันบ่ค่อยเป็นหน่วยให้ดอก ดอกอันนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าบ่ติดเนาะค่ะเนาะ ดอกหลายอยู่ บ่ติดให้ แล้วก็ไปตัดลง เออ งาบักม่วงงาหนึ่งน่ะมันใหญ่ ตกใส่ ตกใส่เหล้าค่ะ ทุกคนค่ะ เก็บยังค่ะยังอันนี้เลยเด้ ยังบ่เที่ยงเลยเด้
You dancing. You dancing, Sonia. No. You girls be good. No.
ยังบ่เที่ยงเลย กำลังดีแน่เลยนี่มื้อนี้
No. No.
เพิ่นได้กินยาเนาะค่ะเนาะ
You came along. Go.
มาทักมาทายเลยค่ะเด้อบรรยากาศมื้อนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ อัปเดตเราใส่เขาน้ำเนาะค่ะเนาะ วัดใส่แล้ว พรุ่งนี้ช่างก็หยุด ช่างหยุดหนึ่งวัน ว่าจะได้ทาสีต่อ เอ่อ ก็บ่ได้ทา เพราะว่าสร้างหยุดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีหยุดก่อนนั้นนี่ก็อีกมือหนึ่ง มือนั้นฝนตก ฝนตกสร้างก็หยุดเนาะค่ะเนาะ มันก็เลย อ่า กำหนดการสิแล้วนี่ มันเลยบ่เป๊ะค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าก็ที่แน่ๆก็คิดว่าจังไดก็แล้วก่อนเกี่ยวข้าวอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หัวแต่วันที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ Today number one เนาะค่ะนี้
Yeah.
โอ้ มีผู้ใดโชคดีดวงดีบ่เนาะมื้อนี้ มื้อนี้เลขออกเนาะค่ะเนาะ หวยออก มีผู้ใดดวงดี ออกอีหยังล่ะ ศูนย์สี่สี่ ว่าซั่นทุกคน กับข้างล่างสามสองบ่ บ่รู้ว่าผู้ใดถึงแน่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดดวงดีโชคดี คอมเมนต์ใต้คลิปให้เด้อค่ะเด้อ ยายเพ็ญยังบ่ทันได้ตรวจเลยลอตเตอรี่ เปิดน้ำให้หมากิน หมาสองตัวมากินน้ำแบบนี้เลยค่ะทุกคน Water look not not uh nice too much เนาะ yellow เนาะ
Hmm?
โอ้ย She hot. This girl really really hot. อืม คุณน่ะ นั่งอาบไปเลย โกโก้คลิปปัจจุบันแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญมาทักมาทายกับบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณทีม
Bye bye.
บ๊ายบาย